หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี มาค่ะ เริ่มต้นรายการวันนี้ด้วยช่วงหมอคุยข่าว ช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยอวีเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี
จากประเทศเกาหลี
ก็มีตัวช่วยอย่างอวีเต้นะคะ จะได้เผยผิวกระจ่างใส มีความมั่นใจจากภายในสู่ภายนอก สวยแล้วทำอะไรก็ไม่ผิดนะคะ
ค่ะ จริงค่ะ
แต่มีเรื่องหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการชักชวนหรือการ
โอเค
challenge ที่ผิดๆจนเป็น่ข่าวให้เราชวนคุณหมอคุยในวันนี้เป็นเรื่องราวของการทำ
ใช อืม
Benadryl Challenge เป็นเด็กชาวอเมริกันนะคะ เขาก็ทำไวรัลว่า เฮ้ย ให้เราเนี่ยมาลองกิน Benadryl กันเยอะๆ เพื่อที่ต้องการให้เกิดอาการประสาทหลอน
ค่ะ
แล้วเด็กวัยรุ่นก็เชื่อทำ challenge นี้ตามจนเป็นเหตุให้เด็กวัยรุ่นชายชาวโอคลาโฮมาอายุ
อืม
15 ปีรายหนึ่งเสียชีวิต แล้วก็มีเด็กที่เท็กซัสอย่างน้อย
อืม
3 คนที่ต้องเข้าโรงพยาบาล
ต้องเข้าโรงพยาบาล
วันนี้ค่ะก็เลยต้องมาชวนคุณหมอคุยกันว่าไอ้เจ้า Benadryl คืออะไร แล้วมันส่งผลเสียต่อร่างกายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ยังไงคะเนี่ย
คือจริงๆ Benadryl เนี่ยมันเป็นยาที่ใช้ในการรักษากลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ อย่างเช่นในอเมริกาหรือว่าในต่างประเทศมันก็จะมีเรื่องของไข้ละอองฟางเนี่ยดังนั้นกลุ่มพวกนี้ก็จะช่วยทำให้ลดอาการไอจาม
ค่ะ ค่ะ
ลดอาการน้ำมูกไหล น้ำตาไหล ตาแดงหรือผื่นลมพิษ ผิวหนัง อาการคันต่างๆตามผิวหนัง นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังเอามาใช้ในการรักษากลุ่มคนไข้ที่มีอาการเมารถเมาเรือ
ค่ะ
ก็จะช่วยในการทำให้ง่วงนอน แล้วก็เลยทำให้ลดอาการเมา
อ
รถืเมาเรือเมาเครื่องบินพวกนี้ได้หรือบางคนก็เอามาใช้ในการรักษาพาร์กินสันได้เพราะมันจะง่วงๆแล้วก็เป็นยาที่แบบหาง่ายหาซื้อได้ไม่ยากนะ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกลุ่มของยาตัวนี้จริงๆแล้วมันมีผลข้างเคียง
ค่ะ
ผลข้างเคียงอันนึงที่เป็นอันที่เขาเอามาใช้รักษาโรคอื่นก็คืออาการง่วงนอนนี่เอง
อื มค่ะ
งั้นในส่วนของผลข้างเคียงของยาตัวนี้มันมีนะง่วงคืออาการหนึ่งและอาการอื่นๆที่พบได้ก็จะมีปากแห้งคอแห้งจมูกแห้งนั่นคือเขาเอามาใช้รักษาคนไข้ที่มี
ค่ะ ภูมิแพ้
ภูมิแพ้น้ำมูกไหลนั่นเองนะ
ค่ะ
คนไข้ที่มีอาการเบื่ออาหารถ้าเกิดว่าใช้ยาตัวนี้ก็อาจจะทำให้เบื่ออาหารได้ท้องไส้ปั่นป่วนบางคนอาจจะท้องผูกบางคนก็ท้องเสียได้นะคะหรือว่าจะมีอาการตาแห้งได้เพราะว่ามันแห้งไปหมดนะบางคนก็จะมีตาแห้ง นะมีอาการตามัวได้หรือบางคนอาจจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะหรือบางทีก็ง่วงซึมเพราะฉะนั้นในกลุ่มคนที่เขาใช้เครื่องจักรหรือขับรถเนี่ยถ้าจะรับประทานกลุ่มพวกนี้ต้องระวัง คราวนี้นอกจากนี้แล้วมันจะมีอาการแพ้ยาได้อีกคราวนี้กลุ่มอาการแพ้ยาก็จะมีตั้งแต่ใจเต้นแรงใจสั่น หรือปัสสาวะไม่ออกนะปัสสาวะลำบากนะคะหรือจะมีอาการสับสนหรือมีคนไข้มีความรู้สึกเหมือนกับกระสับกระส่ายหรือเหมือนจะเป็นลมหรือหงุดหงิด นะอยู่ไม่นิ่งอย่างเช่นเด็กเนี่ยเขาบอกเราไม่ได้
ค่ะ
บอกเราไม่ได้ว่าเขารู้สึกยังไงแต่ว่าบางทีเขาก็จะมีอาการเหมือนกับตื่นเต้นกระวนกระวายเหมือนหงุดหงิดเหมือนไม่อยู่นิ่งอย่างเงี้ยหรือบางทีอาจจะมาด้วยอาการตึงคอตึงกรามหรือมีการกระตุกของกล้ามเนื้อหรือบางทีก็อาจจะทำให้เขาเหมือนกับพูดไม่ค่อยดีเพราะว่ามันจะมีการบวมในส่วนของลิ้นแล้วทำให้มีปัญหาในการเคลื่อนไหวลิ้นเวลาที่เราพูดหรือเวลาที่เรากินได้
อืม ค่ะ
พอตาแห้งมากๆบางทีก็ทำให้มีตามัว แล้วก็มองไม่ชัดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นยาที่มีผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะใช้ยาตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะต้อง
ต้องมีข้อควรระวัง
ใช่จริงๆแล้วยานี้ควรจะจ่ายโดยแพทย์แต่ถ้าเราจะไปซื้อยาเองเนี่ยอย่างน้อยก็คือต้องบอกเภสัช
ค่ะ
ว่าตอนนี้เรามียาอื่นกินอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะออกฤทธิ์คล้ายๆกันไปเสริมฤทธิ์กันแล้วทำให้เกิดปัญหา
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ย ไปรับประทานพร้อมกับการดื่มสุรา
ค่ะ
พวกนี้ก็จะยิ่งทำให้ยามันออกฤทธิ์มากขึ้นแล้วก็อาจจะมีอาการเวียนศีรษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปใช้ในเด็ก
ค่ะ
เด็กต่ำกว่า2ปีเนี่ยเขาห้ามใช้เลยคุณแนนอย่างในข่าวยังอายุมากขึ้นมาหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วในกลุ่มของเด็กเนี่ยแพทย์ก็จะต้องมีความระมัดระวังในการใช้มากๆนะในเด็กที่มีเป็นเด็กโตขึ้นมา
อื ม ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจะใช้จะอะไรเดี๋ยวควรจะต้องใช้ความระมัดระวัง หรือบางทีเนี่ยเราไม่รู้เรากำลังตั้งครรภ์อยู่ เวลาไปใช้ก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้เพราะว่ายานี้จริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะผ่านเข้าสู่น้ำนมมารดาไปถึงลูกได้ งั้นลูกก็อาจจะเกิดปัญหาได้เพราะว่ามันไม่ควรจะใช้ในเด็กนะ
ค่ะ
หรือถ้าสมมติว่าเรากำลังมีผื่นภูมิแพ้อยู่แล้วเราใช้ยาตัวนี้อยู่แล้วไปหาหมอต้องแจ้งแพทย์เขาเพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่าแพทย์เขาให้ตรวจ ภูมิแพ้ทางผิวหนังเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อใช้ยาตัวนี้อยู่อาจจะทำให้ไม่เห็นผลแพทย์ก็เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อต้องมีการงดยาก่อนที่จะทำการทดสอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือจะบอกว่าตัวยาเขาเองก็มีทั้งผลข้างเคียง
ใช
แล้วก็ข้อควรระวังเยอะมากๆ
่
แต่การใช้ยาแบบเกินปริมาณแล้วก็ผิดคุณลักษณะแบบนี้ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่นะคะ
อันตรายมาก
เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วที่เรารู้สึกว่าการดูอะไรในโซเชียลเนี่ยโอ้โหต้องระมัดระวังให้ดี แล้วก็อย่าไปทำตามทุกอย่างในโซเชียลเพราะเราไม่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงหรือว่ามันจะมีอันตรายแฝงอยู่มากน้อยขนาดไหนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถูก ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ยังไงอันนี้ต้องฝากเตือนบุตรหลานของคุณผู้ชมเลยเนาะถ้าเกิดเห็น
ค่ะ
challenge แบบนี้ก็ต้องบอกน้องๆให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ผิดและอันตรายมากๆจริงๆนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าพลาดไม่ได้ใครที่รู้สึกว่าใจแหลกแตกสลายเพราะมีรอยแตกอยู่ตามร่างกายเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ